ขยะ Roblox อะไรวะเนี่ย แล้วแม่งลงคลิปได้โคตรปเลยครับทุกคนอะไร Roblox toxic ขนาดนี้เลยเหรอวะมึงเนี่ยฮะ toxic มาเต็มครับทุกคนครับช่องนี้เกมปยอนะกูว่าดูจากช่องมาแล้วมันน่าจะไม่เต็มนะทุกคนนะแต่ว่าตอนนี้มันไม่น่าได้ทำช่องแล้วมันน่าจะแบบเออมันน่าจะไปนอนข้างถังขยะนะทุกคนครับ โอเคครับนี่นะครับคือคลิปของกูนะครับ คลิปบูล็อกนะครับคุโรนะนะฮะ คลิปนี้ดูเหมือนจะเป็นคลิปปกติแต่ในมิ้นไม่ปกตินะในมิ้นแปลกๆว่ะที่มันแปลกเพราะมันมีไอ้เจ้าหมอนี่แวมเนี่ยแม่งพิมพ์ว่าเกมปยอ ที่จริงตอนแรกนะครับกูก็กะจะกูตอบเม้นไปเนี่ยอ่ะจริงปะไม่เชื่อนะพิมพ์ตอบกลับแค่นี้แล้วกูก็ก็จะแบบเมินมันเลยนะครับกูไม่แคร์อยู่แล้วนะครับแต่ว่านี่มันแบบอ่ะลองกดเข้าไปดูในช่องนะครับกดเข้าไปดูในช่องมันนะครับมันลงคลิปด้วยนะแล้วดูมันลงคลิปดิเนี่ยขยะ Roblox แล้วแม่งลงคลิปได้โคตรปัญญาอ่อนเลยครับทุกคนอันดับแรกก็พิมพ์คอมเมนต์กูก่อนเลยนะอันดับแรกพิมพ์ก่อนเลยครับทุกคนนะครับ เกมปยอนะไอเชี่ยนี่นะครับมันเหยียดเกมเลโก้ที่พวกมึงเล่นนะมึงรับได้เหรอวะนะมึงรับไอ้นี่ได้เหรอวะกูว่าดูจากช่องมันแล้วมันน่าจะไม่เต็มนะทุกคนนะอืม เนี่ยไอ้เหี้ยมึงด่า Roblox หนอมึงรับได้เหรอถ้ามึงรับไม่ได้มึงก็ตามมันไปซะและไอ้ที่มันลงคลิปแม่งยอดวิวแม่งไม่ใช่เล่นๆนะเฮ้ย โอ้ เปิดมาโหจัดครับทุกคนครับ
อีปะกะเวนนางสีเผาหมูอะไรไปไม่หน่อย
โอ้โห เพลงติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยอะไรมึงเนี่ยโอ้โหโอ้โหอะไรของมันวะ
สีน้ำมันแต่พอ
โอ้ยเฮียเนี่ยโอ้โห โอ้โหน้องไอ้เฮียอะไรเนี่ย
ไปถึงไม่เต้นระลำที่หียังปล่อยพอยีจอใต้
อะไรเนี่ยโอ้โห มีภาพอะไรใส่หมดครับทุกคนนะ
ที่ไม่รักแจกกับไม่สนุกเวลาตาม
เหยียดหมดอะไรเหยียดคาชาด้วยดูดิมันเหยียดคาชาเนาะมันเหยียด Roblox ด้วยเฮ้ยนี่มึงเอาพระมาเล่นแบบนี้เอาไม่ใช่พระไหมวะ
ควายอีบาบาโดยชายที่เกี่ยวกับ
เฮ้ย
ก็อีกห้องสลัดแต่
อะไรเนี่ยพวกสเลอร์หล่อนเป็นติ่งกังกังโอ้ไม่อ่านดีกว่าทุกคนครับหล่อนนักอะไรเนี่ยมึงเนี่ยมึงเต็มไหมเนี่ยไอ้ไข่มันอะไร โหน้องมึงด่าหมดอ่ะมึงด่าแบบเออจ้านะทุกคนครับ นี่ครับกูคอมเมนต์มาแล้วนะปัญญาอ่อนโอ้โหทุกคนครับลองรายงานคลิปวิดีโอมันไปเรื่อยๆแต่ถ้าไม่เป็นผลก็แค่แคปภาพแล้วเอาไปให้เจ้าโอ้โหมึงจะไปแจ้งตำรวจกับไปเกมเลโก้แค่นี้เหรอวะน้องครับโอเค รู้แล้วปกติไอ้นี่คนก็ใจ มีแค่หนึ่งร้อยกว่าคน คนดูสองหมื่นคนเม้นเยอะคนกดใจนี่น่าจะเป็นที่ชัดแล้วนะครับว่ามันถูกเกลียดค่อนข้างเยอะนะครับทุกคนครับ แล้วก็มีแต่คนไปด่ามัน ไม่มีปัญญาซื้อของแพงแบบคนอื่น YouTube ไม่อนุญาตให้แสดงเนื้อหาที่มีวาจาแสดงความเกลียดชัง เบื่อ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 โอเคถ้าคุณรอด้วยเหตุการณ์แผ่นดินไหวตอนนี้นะกูไม่ปล่อยแคปชั่นแคปชั่นมีแค่นี้พวกเออเป็นใครรับเองนะเรื่องของมึงครับ
เจอแล้ว ก่อนน้องหมาตอนแต่งหน้า เยี่ยมหลังอีกหลังอีก
โอ้โห มึงดูมันดิ
โรบล็อกตลาดล่างครับ
น้อง
นี่มันก็เวนนาง
มึงเออไหมเนี่ย ไหนกดดูคลิปมาได้คลิป มีคลิปเฮียแล้วมั่งลงแค่ห้าอันไม่หิวแสงจัดอะ
เกมขยะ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 
ไอ้พวกชาตินรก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 ไอ้สัตว์ชิบหายมี มึงตกนรกไอ้ ไอ้สัตว์ ส้นตีนไอ้สัตว์
เกมขยะเกม
โอ้โหดูครับมึงครับบุตดาคอนเฟิร์มอีเกมเบลอแมงเบลอโอเคสภาพสภาพอะไรมึงครับมึงเต็มไหมเนี่ยพวกช่องไร้สาระปากอ่าระวังตกมึงเต็มไหมเนี่ยคนตอบกลับเยอะชิบหายอย่าไปสนใจคนเร็วๆอย่างพวกมันหรอกปล่อยมันไปเดี๋ยวสักวันมันก็จะได้รับผลงานเกมกูทำอะไรผิดให้มึง ก็มันคือโอ้โหน้องครับ กูใจไม่ไหวที่ด่ามันวะ มีปัญญาทำคลิปแบบกูไหมครับน้องครับโพสเลยโพสความคิดเห็น จะไปรายงานช่องมาด้วยมึงนั่นแหละไม่มีสาระทำคลิปโคตรไม่มีสาระและอย่าลืมเอากระจกมาดูหน้าตัวเองด้วยนะจ๊ะ ได้รู้ว่าตัวเองแม่งโคตรซุปเปอร์เอ๋อ ขนาดไหนจำไว้นะครับไอเด็ก สมควรไปไกลๆโลกนี้เพราะโลกนี้ ไม่ต้อนรับขยะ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 รั่วเลยพร้อมอิโมจิอ้วกโอ้โห โห ขอให้โอ้โหน้องครับ มึงคอมเมนต์ได้โคตรสะใจเลยเนี่ยกินยาไม่เขย่าขวดเหรอถามจริงทำเพื่อหิวแสงหิวแสง แสงกินไม่ได้ แล้วใครบอกให้มึงกินนะกรุณาลบคลิปวิดีโอเดี๋ยวนี้อิโมจิโกรธกดไลค์ให้ด้วยบยอเจง ใช่ หมอซี่ธัญญาไปหาหมอซี่ธัญญาไปแค่นี้เอ่อมันก็โดนด่าจนมันจะเป็นโรคซึมเศร้าอยู่แล้วนะครับเราจะไปลองดูคลิปพวกมันกัน มึงไม่เต็มว่ะ ชื่อคลิปพระขอให้พรเบลอและและและอะไรมึงอะไรนะมึงเต็มไหมเนี่ยมารับพรกันนะพวกช่องและคอมเมนต์ปากดี ตัวเองหรือเปล่าปากดีกดไลค์เลย ขอให้พระทำโทษมึงอย่างหนักและขอให้พระ ทำโทษมึงอย่างหนักก็อันเดียวกันโอ้โหมึงแบบมึงเนี่ย อะไรอ่ะโดนหนึ่งเก้าหนึ่งแน่ข้อหาหมิ่นประมาท การออกข่าวและหมิ่นศาสนาพุทธมาโดนจับไปยังวะเฮ้อผู้หิวแสงไม่ได้เกม Roblox เฉยต้องให้เอ็กออมและ เลี้ยวบ่อยมาดูและ กูมาดูเองน้องมากูเองมากูทำคลิปเองมาน้องเห็นไปได้ เอฟ ซี เราด่าไปทั่วเลยนั้นเนี่ยนิสัยไม่เต็มก็งี้ควรจะไปพบหมอได้แล้วนะครับ กูบอกแล้วอย่าเสพนาซีนะนาซีคืออะไรวะ ไม่งั้นจะหล่อนเหมือนมันเหมือนใครอะครับมึงมาได้คลิปกูที่จริงกูควรขอบคุณมันแล้วเนี่ยมันทำให้กูมีคอนเทนต์เนี่ย กังกังจินกดไลค์เลยคอนเทนต์กากด่าคนอื่นมั่วคลิปตลาดชั้นล่างแถมเอาปกของช่องคนอื่นหากทำงี้มีโอกาสโดนฟ้องก็ว่านะพวกสันดานแบบน้องอ่ะ พี่เจอมาเยอะกว่าที่น้องคิดโอเค อ่านเม้นต์มันเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเราไปอ่านเม้นต์คลิปอื่นมั้ง แต่ก่อนอื่นทุกคนครับก่อนอื่นเลย dislike กูว่าแม่งน่าจะมีคน dislike ประมาณหมื่นหมื่นเปอร์เซ็นต์ ต่อไปคลิปนี้ ออกข่าวโอทีอะไรก็ไม่รู้ แบนสามศูนย์หกสภาพสภาพพ่อมึงอะมึงดูสภาพตัวเองก่อนครับน้อง
เฮ้ยมึงบ้าไปแล้วอะ เฮ้ย
ตอนนี้ตำรวจเชื่อว่าป่วยอาการทางจิต เลยตัดสินใจส่งตัวไปที่โรงพยาบาลศรีธัญญาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
กูว่ามึงอะป่วยทางจิตเจ้าของช่อง มึงอะมันไม่เต็มครับน้องโคตรปัญญาอ่อนเลยช่องมึงเนี่ยช่องแบบปัญญาอ่อนนะครับทุกคนไปลุมรายงานช่องมัน ช่องกระจอกแล้วคุณมายุ่งอะไรกับช่องของผมครับอยู่ดีๆก็มาด่าคลิปผมว่าไร้สาระอย่าด่าช่องผมจะดีกว่าเดี๋ยวเปิดส่งคำช่อง YouTube เป็นครั้งที่สองนะครับ ผมมีเพื่อนทำ YouTube ไม่กี่คนครับอย่าให้มีครั้งที่สามนะครับ